เมื่อกี้วางหน้าบ้านยัง 16 องศาอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นวันที่ 30 มกราคม 2566 นะครับ เหมือนอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากเมื่อกี้นี้ดู 16 ควักขึ้นมานะครับ ตรงที่วางหน้าโต๊ะ โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านนะครับ แต่ก็ถือเป็นช่วงที่อากาศเย็นมากๆช่วงหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นปลายฤดูหนาวแล้ว ปกติจะไม่หนาวนานขนาดนี้นะครับ อากาศแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะฮะ ต้องใส่เสื้อนะครับ ไม่งั้นตายนะฮะ สว่างก็สว่างช้าครับ ตอนนี้ 6:50 นะฮะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ คาดว่าพระอาทิตย์น่าจะขึ้นประมาณ 7 โมงหรือเปล่า โอเค ดูกันจะชัดไปเลยนะฮะ สงสัยมือมาถือเลยอุ่นนะครับ ก็เลยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก 2-3 องศานะครับ เอาไปขี่รับลมน่าจะขึ้น น่าจะลงไปนิดนึงนะฮะ